พระบรมสารีริกธาตุพระองค์นี้นะครับ จากประเทศเนปาลนะครับ ได้อัญเชิญมาประดิษฐานชั่วคราวนะครับ ณเรือนไทย Asita Eco Resort นะครับ จังหวัดสมุทรสงครามแห่งนี้นะครับ
การที่นำเอาพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานที่นี้ จุดประสงค์ของเราก็เพื่อต้องการที่จะระลึกนึกถึงคุณความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อใช้เป็นบรรทัดฐานในการครองชีวิตในการดำเนินชีวิต
ด้วยอานุภาพบุญกุศลที่ข้าพเจ้าและคณะ ได้จัดกิจกรรมอัญเชิญ พระบรมสารีริกธาตุเป็นมหากุศลใหญ่ ที่จะสามารถนำทุกท่าน พ้นอบายภูมิ สู่สุคติโลกสวรรค์เป็นเบื้องต้น
โตนังเปตานังวัติระโส